กูจะไม่ไปยุ่งใต้หลังคาเด็ดขาด โอ้โหขนลุกแบบไม่หยุดเลยตอนนี้ลุกยันหัว อะไรอ่ะ ผมไม่รู้ ผมให้คำตอบไม่ได้มันคืออะไร คลิปนี้เอาไป สิบเลยฮะ เอาถ้วยเลยฮะ คลิปนี้เอาถ้วยไปเลยฮะ สวัสดีวัยรุ่นทุกคน เฮ้ยไอ้เหี้ยมันรายการผีนี่ว่ะเออปิดไฟก่อน สักนิดสักหน่อยนะคุณผู้ชมดึกแล้วจะเสียงดังไม่ได้นะครับสวัสดีวัยรุ่นทุกคนอย่างเป็นทางการเลยครับผมตอนนี้นะฮะตีสามยี่สิบแปดนาทีโอ้โหเป็นเวลาที่เหมาะแก่การอัดคลิปผีมากๆ feeling กำลังได้และวันนี้นะครับผมเราอยู่ในรายการคลิปติด เอ้ยเซ็นเซอร์ด้วยนะ <laughs> คลิปติดผีครับผม intro มาเฮ้ยมันไม่มี intro ด้วยว่ะ <laughs> จ้างไปแล้วกันช่วงนี้ไม่ได้ตังค์จ้างเลยครับผมอ่ะสำหรับคลิปติดผีในสัปดาห์นี้นะไม่แน่ใจว่า อี พี ที่เท่าไหร่กันแล้วนะครับก็มีคุณผู้ชมทางบ้านนะส่งคลิปมาเยอะมากหลังจากที่ อี พี แรกๆนะครับกระแสตอบรับค่อนข้างดีมากเลยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยทีมงานก็รวบรวมมาทั้งหมดห้าคลิปด้วยกันนะครับรู้สึกว่าวันนี้มีคลิปของคนไทยด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปของคนไทยที่ติดโผในวันนี้จะเป็นยังไงจะหลอนและน่ากลัวแค่ไหนนะครับผมงั้นก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมและถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ ปุ๊บ สำหรับคลิปแรกนะครับมีชื่อว่าผีผ้าขาวครับเอ่อคลิปวิดีโอนี้นะครับทางทีมงานเขาได้เขียนมาว่าเรื่องราวของคลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่เอ่อน่าจะเป็นอินเดียนะเขาบอกว่าได้มีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาน่าจะเศร้าโศกนะครับกับการที่เอ่อมีปัญหากับแฟนหรือสักอย่างเนี่ยแล้วเขาก็มาหลบอยู่ในห้องห้องนึงของมุมบ้านแล้วทีนี้เนี่ยก็พี่ชายของเขาเนี่ยเขาก็เข้ามาเพื่อที่จะปลอบประโลมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กะว่าจะอัดคลิปเออบอกนู่นนี่นั่นว่ากันไปแต่ทีนี้เนี่ยในขณะที่พี่ชายเขาอัดคลิปอยู่เนี่ยมันกลับถ่ายติดอะไรบางอย่างไปแวบหนึ่งแล้วพอเขาหันกลับมาอีกทีเนี่ยเจ้าบางสิ่งบางอย่างนั่นมันได้หายไปแล้วครับซึ่งสิ่งที่เขาถ่ายได้เนี่ยน่าขนลุกมากๆเพราะเขาคาดว่าในคลิปนั้นน่ะน่าจะเป็นแบบเหมือนกับผ้าห่อศพแล้วคนนั่งขัดสมาธิอยู่เว้ยเอาแล้วไงเปิดมาคลิปแรกต้องเดือดแน่เลยงั้นเดี๋ยวเราดูพร้อมๆมาเลยนะครับว่าเจ้าผีผ้าขาวเป็นยังไงฮะไปเลยฮะอ๋อ เป็นชายกำลังนั่งอยู่นะครับเหมือนกำลังเศร้าแล้วก็เล่นมือถือผมไม่กล้าใส่หูฟังผมกลัวผมหลอนวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะอะไรอะเฮ้ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากทีมงานรีเพย์ครับ คุณผู้ชมจากภาพที่ผมกำลังเห็นอยู่เนี่ยคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากคลิปเนี่ยมันสั้นๆนะครับเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยคือเขากำลังแบบว่าเออเล่นมือถืออยู่แล้วพี่ชายเขาเข้ามาคุยอะไรสักอย่างหนึ่งเว้ยลูกกล้องอ่ะตวัดขึ้นไปอ่ะแค่นิดเดียวอ่ะน่ะ เฮ้ย ช่วงเวลาแวบเดียวมันจะสามารถหายไปหรือมีการเตรียมขึ้นมาได้เหรอฮะโอ้ เอาจริงเปิดมาแรกก็น่ากลัวแล้วว่ะแต่ผมว่ามันอาจจะเร็วไปนิดนึงคือถ้าเกิดว่าขึ้นแบบ slow slow ให้ดูเนี่ยให้ทีมงานขึ้นภาพไปดูตอนนี้เลยนะโหจะบอกว่ามันมัน make ขึ้นมามันก็ไม่ชัวร์จะบอกว่ามันเป็นของแท้มันก็ไม่เชิงว่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมดูคลิปนี้อยู่ให้กี่ดาวเต็มสิบและคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปจริงหรือไม่แท็กเวลาแล้วคอมเมนต์บอกเลยครับอันนี้ไม่มีอะไรมากมายผมรู้สึกว่าคลิปมันสั้นไปหน่อยนะครับก็ถามว่าน่ากลัวไหมมันมันน่ากลัวตรงนี้ว่ามันแวบเดียวอ่ะมันแวบเดียวมันมันไม่ได้เหมือนของไทยที่แบบบางช่องเขาสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างกระแสอะไรอย่างเงี้ยเออเออนี่น่ากลัวอยู่นะฮะอ่ะอันนี้สำหรับผมนะครับถามว่าให้กี่ดาว ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไวไปนะครับแต่ด้วยความหลอนด้วยอะไรเนี่ยแบบการตวัดนู่นนั่นแต่ถามว่ามัน make ขึ้นมาได้ไหมมันก็มีสิทธิ์ make ขึ้นมาได้ตรงนี้ผมกำกำกึ่งกึ่งเอาไปหกดาวแล้วกันฮะอ่าส่วนตัวผมให้หกดาวพอนะครับรู้สึกว่ายังยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมไปดูอันต่อไปเลยครับคลิปถัดมาฮะอันดับที่สี่ครับผมโอ้อันนี้เป็นคลิปของคนไทยนะครับมีชื่อว่ามือใครครับเขาบอกว่าได้มีช่องล่าท้าผีช่องหนึ่งนะครับเขาได้ไปทำการล่าท้าผีในสถานที่รกร้างที่หนึ่งแล้วทีนี้เนี่ยในขณะที่เขากำลังล่าท้าผีอยู่เนี่ยมันก็เหมือนแบบมีมืออะไรสักอย่างลอยออกมาจากข้างหลังเขาโดยที่เพื่อนเขาอะไม่เห็นเลยแต่ว่าตากล้องเนี่ยเห็นครับโอ้เออเดี๋ยวนี้ช่องล่าท้าผีในไทยนี่ก็ค่อนข้างเยอะนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมขออนุญาตทางช่องอ่ะสักอย่างหนึ่งด้วยละกันนะฮะอาจจะต้องฟังเสียงโอ้ย อุ้ย อุ้ยอันนี้เขาน่าจะเป็นเหมือนคนทรงปะ เฮ้ยเป็น feel เหมือนคนทรงไหมแบบไม่ใช่คนทรงอะแต่สื่อสารกับวิญญาณได้อย่างงี้ปะ
ออกมาให้พวกผมเห็นหน่อยครับ
เออมันต้องอย่างนี้
เป็นตัวตัวเป็นเงาเงาเลยครับตายาย
อ๋อ อุ้ย อ่ะแป๊บนึงนะกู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 เริ่มหลอนไอ้เสียงคนคลางฮือฮือแล้วตอนเนี้ย <laughs> อันไหนไหนดูหน่อยดิ
จง มาทำ
โอ้โห โอ้โห เออ อุ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหลังพี่จิต ไอ้เหี้ยมือใคร
ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าแต่เมื่อกี้ ผมว่าผมเห็นแบบแวบๆคือผมเห็นไม่ชัดเพราะผมพยายามโฟกัสรอบๆในคลิปอยู่ว่าเฮ้ยมันจะโผล่มาตรงไหนแต่ผมไม่คิดว่ามันจะโผล่มาอย่างนี้เลยนะทีมงาน replay ครับ อ่ะไอสัตว์ทีมงานมึงเห็นด้วยปะเนี่ยหรือมึงไม่เห็น <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมกอคลิปย้อนกลับไปนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมสังเกตตรงเมาส์ผมดีๆนะฮะ ดูนะดูตรงเมาส์ผมดีๆนะครับตรงที่ผมกำลังวงอยู่นะฮะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โหผม ผมบอกไม่ถูกเลยว่ะเดี๋ยวนี้พูดตรงๆนะรายการผีที่ออกไปทำล่าท้าผีเนี่ยมันเยอะมากแล้วก็รายการที่เขาเตรียมเนี่ยก็มีเยอะเช่นกันผมไม่รู้นะครับว่ารายการนี้เขาเตรียมหรือเปล่าแต่ดูจากลักษณะที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย เนี่ยเนี่ยดูดีๆนะดูดีๆนะ เนี่ยดูดีๆนะเนี่ย คือถามว่าน่ากลัวไหมผมว่าน่ากลัวแต่ผมว่ามันชัดไปนิดนึงผมรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ว่าอาจจะมีทีมงานหรือใครสักคนอ้อมหลังชายคนนี้ไปแล้วก็แบบเอื้อมมือเลื้อยออกมาอย่างนี้หรือเปล่าหลังจากเนี้ยถ้าเราดูจากในคลิปเนี่ยก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
มือ
โอ้โห
เมื่อกี้มาตรงนี้เลย
ผมผมผมไม่ทราบจริงๆอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะว่ามันคือเรื่องจริงหรือเรื่องเมคขึ้นมาถ้านับเฉพาะความน่ากลัวนะเอาไปเลย เจ็ดจุดห้า แต่มันด้วยมีความที่ต้องติดว่ามันคือเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งเนี่ยผมเลยลดเหลือเจ็ดละกันคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมให้กี่คะแนนลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยละกันนะครับผมไปต่อไปเลยฮะคลิปที่สามครับคลิปที่สามนี้นะครับมีชื่อว่าโรงเรียนร้างครับ ทางทีมงานเนี่ยเขาได้เขียนมาบอกผมว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ถ่ายจากต่างประเทศนะครับเขาบอกว่าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยถูกทิ้งร้างมานานแล้วก็ถูกปิดการใช้งานไปนานแล้วเนื่องจากว่ามีเด็กเสียชีวิตบ่อยครั้งแล้วก็แบบมีคดีหนึ่งที่แบบเด็กถูกฆ่าแล้วก็ถูกยัดศพไว้จนทำให้โรงเรียนนี้เนี่ยแบบไม่มีการใช้งานเป็นเวลาต่อมาแล้วก็แบบถูกทิ้งร้างไปเลยซึ่งก็ได้มียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินี่แหละเขาไปทำการล่าท้าผีในพื้นที่แห่งนี้กันซึ่งสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของสิ่งของขยับเองเอ่อดูนี่นั่นภาพที่ไม่น่าเชื่อและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในคลิปนี้เนี่ยจะมีอยู่สองอย่างด้วยกันนั่นก็คือชิงช้าที่ขยับเองได้กับอีกจุดหนึ่งก็คือมันจะมีช็อตหนึ่งที่ผู้ดำเนินรายการเนี่ยเหมือนถูกผีหยิกฮะ ผีหยิกเหรอฮะแล้วในลักษณะคลิปเนี่ยคือเสื้อแบบมันมันยวบลงไปเลยจริงๆนะโอ้เอาแล้วคุณผู้ชมถ้าบรรยายมาขนาดนี้ผมว่าอาจจะติด top two เลยก็ได้ไปดูเลยดีกว่าครับคลิปนี้ครับผมโอ้โห เปิดมาโรงเรียนค่อนข้างร้างนะฮะเขาบอกว่าเป็นโรงเรียนทำไมลักษณะไม่เหมือนโรงเรียนเลยเหมือนโรงงานหรือสักอย่างนี่แบบมันยังสร้างไม่เสร็จด้วยนะอุ้ยแต่ จะเป็นอะไรก็ช่างแต่สถานที่แบบนี้กูกูโคตรไม่ชอบเลยกูบอกตรงๆคุณผู้ชมเอ๊ะผมเห็นเหมือนเงาชิงช้าข้างหน้าปะชิงช้าจริงๆด้วย อันนี้เป็นชิงช้าแรกนะฮะ ตามสคริปต์ที่ทีมงานเขียนมาเขาบอกว่าชิงช้านี้เนี่ยมีรอยมือนะครับแปะอยู่ที่ชิงช้าด้วยเป็นเหมือนเป็น paint หรือสักอย่างแบบแต่มันไม่น่าใช่ลักษณะ paint เพราะว่ารอยเนี่ยเหมือนกับจะเป็นเลือดเลยนะโอ้โห มือเด็กครับมือเด็กอันนี้มือเด็กเลย และนี่มีกล้องหนึ่งกล้องสองด้วยนะครับ แล้วทีนี้ยังไงต่อฮะ ถ่ายถ่ายอยู่เกิดอะไรขึ้น โอ้ my god คุณผู้ชมมันไม่ใช่ลักษณะการขยับธรรมดานะสังเกตดีๆนะไม้เอียงด้วยนะ ไม้เอียงด้วยนะลักษณะเหมือนคนนั่งนะฮะอย่างเงี้ยโอ้โห เนี่ยมันเอียงเว้ยปกตินั่งอะมันก็ต้องเอียงเว้ยตอนแรกมันยังไม่เอียงเลย แม่งสับกล้องไปสับกล้องมาโคตรหลอน เฮ้ย อะไรอ่ะเอาหล่นได้ไงอ่ะ เฮ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมย้อน นิ่ง มุมไม่มีทางเอียงที่จะหล่นได้ต่อให้มันเอียงมันไม่มีทางนอกจากคนจะไปดันไม่มีใครดันครับ โอ้ my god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  เขาบอกว่ามันจะมีช็อตหนึ่งที่เดือดมากในคลิปนี้ก็คือเขาโดนผีหยิกเหรอนี่ครับ เนี่ยหุยหุยคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นเนื้อปะ น่าจะเป็น replay น่าจะมีน่าจะมี วิ โอ้ย โอ้โหขนลุกไม่หยุดเลยฮะถามว่าผมให้กี่คะแนนคลิปนี้ไม่จำเป็นต้องเห็นตัวเยอะผมว่าคลิปนี้ผมให้ไปเลย แปดจุดห้า คะแนนเออถามว่าทำไมไม่ให้เยอะกว่านี้ล่ะผมรู้สึกว่ามันยังมีบางมุมที่มันเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเตรียมหรืออะไรหรือเปล่าแต่โหมันมันมันไม่น่าป่ะความรู้สึกผมมันอาจจะมีอยู่เล็กๆด้วยแต่รู้สึกว่าด้วยองค์ประกอบต่างๆมันมันไม่น่าเตรียมอ่ะไปคลิปต่อไปเลยครับเหลืออีกสองคลิปครับคลิปที่สี่นะฮะคลิปที่สี่ครับคลิปนี้มีชื่อว่าใครบนหลังคาครับเอ่อทีมงานได้เขียนมาบอกว่าคลิปนี้นะครับเอ่อทางเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะเขาได้ซื้อบ้านหลังนี้มาอยู่สักพักหนึ่งแล้วแต่หลังจากที่เขาอยู่ไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นหลายอย่างมากซึ่งส่วนใหญ่เรื่องประหลาดเหล่านี้เนี่ยจะเป็นเสียงครับเสียงเนี่ยจะดังแบบกุ๊กกักกุ๊กกักอยู่บนหัวหรือว่าบนหลังคาซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งบ้านฝรั่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีห้องใต้หลังคาเนาะเขาก็แบบว่าเอออยากรู้ว่าไอ้ห้องใต้หลังคาเนี่ยมันมีอะไรมีแมวมีหนูหรือกระรอกอยู่หรือเปล่าก็เลยแบบเออแบบถ่ายคลิปหาเลยละกันเพราะว่ามันเกิดเหตุบ่อยครั้งมากจนทำให้แบบเขาไม่สามารถใช้ชีวิตแบบปกติได้คือมันสร้างความรำคาญนั่นแหละแล้วปรากฏว่าสิ่งที่เขาถ่ายติดมาได้เนี่ยมันไม่ใช่กระรอกไม่ใช่แมวเป็นอะไรก็ไม่รู้ฮะไปดูกันครับเป็นไง โอ้โหตาแดงแพทเลยนี่ไงมีเสียงจริงด้วย โอ้โหถ่ายกล้องยังไงให้ตาแดงขนาดนี้วะเนี่ย
Opa! Opa!
ว้าย
Por que que abriste isso?
จะมีอะไรปะวะไอ้เหี้ยกูกลัว
Pai, ainda por cima não foste tu que apagaste a luz.
กูไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยอะ โอ้โหกูกลัวหน้าคนมากเลยตอนเนี้ย
José, tu vais lá acima sozinho.
Eu vou lá contigo.
อ่าอ่าอ่าผมกลัวผมกลัวผมยอมรับเลยอันนี้ผมกลัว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 
Tem cuidado.
กลัวกลัวมากกลัวมาก ไม่เอา jump scare นะไม่มีนะทีมงานไม่แกล้งกูนะ อ่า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 ไม่มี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 ไม่เห็นไม่เห็นเป็นคนที่ทำคลิปผีแต่ก็กลัวผีเหลือเชื่อป่ะป่องกระพลทองพับป่ะเนี่ย อืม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 
Olha, olha. Olha aí, eu ajudo-te.
อ่าฮะ โอ้ยเฮียกูกลัวกล้องมากเลยอ่ะกูเห็นกล้องถ่ายไปแล้วตาแดงแพทย์คือกูหลอนไปหมดเลยคุณผู้ชมเอ้ย เฮ้ย มีใครเห็นเหมือนผมป่ะเมื่อกี้ผมขอปรับแบบ slow motion ช้าๆเลยนะ เฮ้ย โอ้กูสาบานถ้ากูมีบ้านกูจะไม่ทำห้องใต้หลังคากูจะไม่ไปยุ่งใต้หลังคาเด็ดขาดโอ้โหขนลุกแบบไม่หยุดเลยตอนนี้ลุกยันหัว อะไรอ่ะผมไม่รู้ผมให้คำตอบไม่ได้มันคืออะไรคลิปนี้เอาไป สิบเลยฮะเอาถ้วยเลยฮะคลิปนี้เอาถ้วยไปเลยฮะอุ้ยคลิปนี้น่ากลัวสัตว์อะผมผม no comment ว่ะคลิปนี้ผม no comment จริงๆคุณผู้ชมครับดูอยู่แท็กเวลาให้ดาวให้คะแนนคลิปนี้แล้วบอกผมหน่อยว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับได้เวลาไปคลิปสุดท้ายแล้วคลิปสุดท้ายครับมีชื่อว่าคลิปผีพรายครับเอ่อทีมงานได้เขียนมาบอกผมว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เกิดขึ้นไม่แน่ใจว่าเป็นฟิลิปปินส์หรือว่าเป็นอินโดนะครับเพราะว่าภาษาที่พูดเนี่ยคือก็อยู่ไปทางทรงๆนั้นนะฮะคือเขาบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเขาได้ไปเหมือนแบบไปล่องเรือเวลากลางคืนนะนะซึ่งในพื้นที่แม่น้ำแห่งนี้มันก็เหมือนจะมีตำนานอยู่เหมือนเขาแบบไปล่าท้าผีล่าท้าปีศาจอะไรเงี้ยฮะแล้วปรากฏว่าพอเขาล่าท้าผีไปเนี่ยก็คือได้ไปเจอกับสิ่งประหลาดเนี่ยถึงสองคลิปติดเลยจะเป็นตัวอะไรอันนี้ไม่รู้แต่เขาบอกว่าเป็นผีพรายนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผีพรายเวอร์ชันฝรั่งเป็นยังไงนะครับวางน้ำ อะไรผีพรายเอาขวดมาล่อบ้าเปล่า เอ๊ะ ทำไมอ่ะ อุ้ย ว่ามันเหมือนจะโดนดึงลงไปไหม เอ๊ะ เฮ้ยมันเหมือนจะ มึงไม่เห็นได้ไงอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยคันคันหรือมันมืดหรือยังไงคุณผู้ชมดูที่เมาส์ผมนะ ว้าย อุ้ย น่ากลัว น่ากลัวสัสอ่ะแล้วยัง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 ทีมงานบอกว่ามันเป็นสองคลิปในหนึ่งอันต้องดูอันนี้ด้วยอันนี้น่ากลัวกว่าเดิมอีกอุ้ยรู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนนะคลิปเนี่ยคนละคลิปกันนะครับเขาบอกว่าจะเป็นการมาบุกสองรอบรอบนี้เนี่ยมีการเอาไก่มาล่อด้วยไหนไปดูกันฮะ ไม่มี jump scare นะทีมงานผมผมบอกนะไม่เอา jump scare นะ
Kelihatan nggak tadi tuh? Iya, kelihatan cuy. Jangan-jangan yang pertama tadi.
โอ้ ไอเหี้ย คือน่ากลัวไหมน่ากลัวว่ะน่ากลัวแต่ผมกำลังมองหลักความเป็นจริงอยู่ว่าไอ้เหี้ยปีศาจโผล่มาขนาดเนี้ยตัวประหลาดอะมึงแค่หุยหุยแค่นี้เองเหรอมีความรู้สึกเล็กๆว่าอาจจะเตรียมไม่เล็กอะกลางๆเลยแต่ถามว่าความน่ากลัวเนี่ยเต็มสิบมึงเอาไปเลยยี่สิบผมคิดว่าคลิปเนี้ยเตรียมตอนแรกจะให้เต็มสิบหักไปสองคะแนนเพราะเป็นแต่การเตรียมเอาไปแปดคะแนนครับ และนี่ก็คือคลิปทั้งหมดในวันนี้นะคุณผู้ชมก็ไม่รู้นะว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปไหนมากที่สุดนะครับผมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปที่ทีมงานเตรียมมาเนี่ยมันคือคลิปเตรียมหรือไม่เตรียมนะครับแต่ก็ทีมงานเขาก็จัดมาให้ผมแล้วก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะแล้วก็อย่าลืมนะฮะคอมเมนต์แท็กเวลาแต่ละคลิปบอกผมด้วยว่าผู้ชมชอบคลิปไหนมากที่สุดคลิปไหนโดนใจมากที่สุดให้กี่คะแนนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยละกันนะครับผมเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ที่ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและเจอกันสัปดาห์หน้านะครับผมจะเป็นคลิป top ห้า คลิปไหนที่ได้ออกรอติดตามนะครับใครมีก็อย่าลืมส่งมานะครับผมใต้คลิปนี้มีเมลไว้สำหรับส่งอยู่นะจ๊ะวันนี้ไปละบ๊ายบาย ปู